ครับ เดี๋ยวลองใส่สี บนเส้น path นะครับ ผมลองวาดเส้น path มาอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับ จะทำให้ดูหลายๆแบบ เดี๋ยวจะทำแบบที่อยู่ในตัวอย่างให้ดูก่อนละกัน ก็จะทำแบบนี้นะครับ วาดเส้น path ขึ้นมา เอาแบบง่ายๆนะ ชั้นเดียวพอ อ่า นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็สร้าง layer ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะให้จะ fill สีบนเส้น path ตัวนี้นะครับ บน layer หนึ่งนะครับ ก็ เลือกปากกานะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ strokepath คราวนี้ลองดูมันจะมีให้การ fill สีแบบหลายอย่าง นะครับ ผมเลือก brush แล้วกันนะครับ ใช้ brush นะครับ cancel ไปก่อน เดี๋ยวจะมา set up brush นิดนึง ก็ไปที่ brush นะครับ ผมจะตั้งให้อยู่สักประมาณ สิบ แล้วกันเนาะ เราสามารถเลือกหัว brush แปลกๆก็ได้นะ ที่เวลามัน fill ให้ความหนาอยู่สักสิบ ขอบก็มีฟุ้งๆเล็กน้อยนะครับ ไปที่ปากกานะครับ คลิกขวาครับ stroke brush ผมเลือกสีส้มอยู่นะ เห็นไหม foreground สีส้ม ให้ simulate pressure ด้วย มันจะได้ มีความหนักเบา ปลายหัวกับปลายนี้ก็จะเป็น เหมือนเล็กๆ เหมือนเวลาเราเขียนปากกาเริ่มที่เล็กนะครับ ตรงกลางก็จะใหญ่ แต่ถ้าเราไม่กด simulate pressure นะครับ มันก็จะเท่ากันหมด กดโอเค มันจะฟึบแบบนี้นะครับ คราวนี้ต่อไปผมก็ ทำการใส่ เอฟเฟกต์ให้มันนิดนึง ที่ขวา blending option นะครับ เดี๋ยว cancel ไปก่อนละกัน มันจะเห็นเส้น path อยู่อาจจะดูไม่สวยงามนะ ก็ไปที่ path นะครับ แล้วก็ใครหา path ไม่เจอก็อยู่ใน Windows path นะครับ คราวนี้ผมก็กดทิ้งนะครับ แล้วก็มาใส่ blending option ซะ แล้วก็ outer glow นะครับ นะครับ ตอนนี้ผม apply layer style ให้กับ layer หนึ่งนะครับ outer glow ก็ให้มันมี แสงรอบนอก ก็เปลี่ยนสีเอาซะตรงนี้ครับ หรือความกว้าง size อะไรก็ปรับกันไป ผมก็ให้ออกส้มๆแล้วกันง่ายๆส้มๆ อืม ไหนว่าส้มๆ ประมาณนี้แล้วกัน อ่า ประมาณนี้ดีกว่า อ่อนๆหน่อยเพราะมันฟุ้งๆนะครับ แล้วแต่ชอบอันนี้ แล้วแต่ ผมก็พยายามปรับอยู่ประมาณนี้แล้วกัน อ่า ต่อไปก็ มาที่ bevel นะครับ ทำให้มันนูนมา ปุ๊บ พอเลือกปุ๊บ เห็นไหมนูนเลย เส้นมันนูนขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ปรับที่ shadow นะครับ ให้มันเป็นส้มเข้ม มันไม่ดำ ตอนนี้มันดำ ตอนนี้มันดำอยู่ ปรับเป็นส้มเข้มก็ ให้มันดูไม่นั่นมากเกินไป ให้มัน อ่า กดโอเค ผมก็ดูเหมือนจะพอใจแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดู outer glow นิดนึง opacity มันนั่นไปก็ปรับให้มันจางลงหน่อย แล้วแต่ความชอบ อันนี้ว่ากันไม่ได้ เนาะ นี่ผมก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ แล้วแต่คุณจะชอบแบบไหน อ่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ อาจจะทำให้มันบางลงนิดนึง อะไรประมาณนี้ แล้วแต่ความชอบเลย อันนี้คือการแบบแรกนะครับ หรือถ้าอยากใส่หลายสีลงไปเนี่ย จริงๆก็ทำได้ อาจจะทำให้ดูนะครับ ลองขำๆดู ขึ้น เปิดขึ้นมา new layer นะครับ ผมก็เพ้นสีลงไปที่ layer สองเลย เอาเป็นสี สีเขียว ได้เห็นชัดๆ แบบนี้นะครับ paint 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 เดี๋ยวหัวใหญ่หน่อยครับ เพื่อความรวดเร็ว ป๊าบ เขียว เขียวเหลืองแดงแล้วกันง่ายครับ สุดๆแล้ว ไฟจราจร นะครับ เลเก้ เลเก้ อะไรก็ว่าไป <laughs> ส้มๆแล้วกัน ง่ายดี ส้มมีแล้วนี่ ไม่เอาเป็นน้ำเงินดีกว่า เอ่อ ม่วงแล้วกัน ชมพูอะไรเงี้ยครับ ปึ๊บ อ่ะ คราวนี้ก็กดที่เป็น color นะครับ เลือกเป็น color ให้กับ layer สอง เห็นไหมครับ ก็จะถูก สีก็ถูกเปลี่ยนไปตามนี้นะครับ แต่สังเกตว่า background นะครับ สีถูกย้อมไปด้วย ซึ่งเราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ ก็ต้องทำให้ layer สอง เนี่ยมัน เอฟเฟกต์กับตัวเส้นอย่างเดียวคือ layer หนึ่ง โดยการกด alternate ค้างไว้นะครับ เราไประหว่าง layer กดคลิกลงไปหนึ่งที มันก็สีเมื่อกี้นะครับ ก็ถูก apply ให้กับเจ้าตัวเส้นอย่างเดียว อ่า คราวนี้ก็ไปลองทำกันดูนะครับ มีปัญหาก็จริงๆอาจจะเขียนเส้นเป็นวงๆมากกว่านี้ก็ได้ แล้วแต่ความชอบ โอเคนะครับผม แล้วไงเดี๋ยวไว้ว่ากันคราวหน้า สวัสดีครับ